พับขอบสแลนกันแดด หรือสแลนกรองแสงเข้า จากนั้นใช้ตัวล็อกสแลนหรือกิ๊บล็อกสแลนทำการหนีบขอบสแลนโดยหนีบที่บริเวณใต้ขอบสแลน หรือถ้าไม่มีตัวหนีบหรือกิ๊บล็อกสแลน สามารถใช้สายรัดหรือบิดลวดให้เป็นบ่วงแล้วรัดขอบสแลนไว้ก็ได้ โดยการรัดหรือล็อกขอบสแลนให้ล็อกหรือรัดห่างกันประมาณ 10 เซนติเมตร เมื่อล็อกขอบสแลนด้านบนเสร็จ ใช้เชือกทำการสอดเข้าในตัวล็อกสแลนโดยใช้เชือกขนาด 6 มิลลิเมตรสอดเข้าในตัวล็อกสแลนทุกตัว สอดผ่านไปจนถึงตัวสุดท้าย เมื่อสอดเสร็จนำสแลนกันแดดหรือสแลนกรองแสงขึ้นติดตั้งไว้ตามจุดที่ต้องการ โดยพันเชือกรอบเสาแล้วทำการพับปลายเชือก จากนั้นพันปลายเชือกรอบบ่วง หรือพันรอบเชือกที่พับไว้ พัน 1-2 รอบ เมื่อพันเสร็จ พับปลายเชือกแล้วสอดเข้าในบ่วง จากนั้นลูดรัดเข้าให้แน่น ถ้าต้องการแก้เชือกให้ดึงหรือกระตุกปลายเชือก เมื่อมัดปลายเชือกด้านหนึ่งเสร็จทำการมัดปลายเชือกอีกด้านหนึ่งให้ตึง โดยบิดเชือกให้เป็นบ่วง บิด 2-3 รอบ จากนั้นพับปลายเชือกแล้วสอดเข้าในบ่วง สอดเข้าแล้วดึงรัดให้แน่น เมื่อแน่นแล้วพันปลายเชือกรอบเสา แล้ววกปลายเชือกกลับมาสอดเข้าในบ่วง จากนั้นก็สามารถดึงเชือกให้ตึงได้เลย เมื่อดึงเชือกตึงแล้วมัดปลายเชือกไว้ให้แน่น เมื่อแน่นแล้วสอดเชือกเข้าในปลายสแลนหรือรูตาไก่ที่ด้านล่างทั้งสองข้าง โดยสอดเชือกเข้า แล้วมัดปมปลายเชือกไว้ทั้งสองข้าง เมื่อสอดเชือกเข้ากับรูตาไก่ด้านล่าง และมัดปมเชือกเสร็จทั้งสองปมแล้วทำการมัดปลายผ้าสแลนกันแดดด้านล่างกับเสาไว้ด้านหนึ่ง เมื่อมัดเสร็จ ใช้เชือกอีกหนึ่งเส้น สอดเข้าในรูตาไก่ด้านบน โดยสอดเข้าด้านที่ไม่ได้มัดปลายด้านล่างไว้ สอดเข้าแล้วดึงเชือกลงประมาณ 3 เมตร หรือดึงเชือกลงตามความยาวของผ้าสแลนกันแดด หรือสแลนกรองแสง เมื่อดึงเชือกลงเสร็จ ทำการมัดปมเชือกไว้ โดยมัดปมเชือกที่ด้านนอก และที่ด้านในรูตาไก่ผ้าสแลนกันแดด หรือผ้าสแลนกรองแสง เมื่อมัดปมเสร็จทั้งด้านนอกและด้านในแล้ว นำปลายเชือกหรือเชือกเส้นที่ดึงลง สอดเข้าในเชือกเส้นที่มัดกับเสา โดยสอดแล้วดึงลงให้สุด เมื่อสุดแล้วสอดปลายเชือกอีกด้านหนึ่ง เข้ากับเชือกที่มัดกับเสา ด้านที่มัดปลายสแลนด้านล่างไว้ เมื่อสอดเสร็จก็สามารถดึงเชือกเส้นที่สอด เพื่อเปิดผ้าสแลนกันแดดหรือรูดสแลนกรองแสงเข้าเก็บได้เลย เมื่อรูดเสร็จหรือดึงเชือกจนสุดแล้ว ก็สามารถใช้เชือกเส้นที่ดึง ทำการมัดผ้าสแลนกันแดด หรือผ้าสแลนกรองแสงติดกับเสาไว้ได้เลย และถ้าต้องการปิด ให้ทำการกระตุกเชือกเพื่อปลดเชือก แล้วดึงปลายเชือกอีกด้านหนึ่ง หรือด้านที่มัดปมเชือกติดกับรูตาไก่ด้านบน2ปม ดึงเพื่อรูดสแลนออกกันแดด หรือกรองแสงได้เลย เมื่อรูดสแลนออกเสร็จ มัดปลายสแลนด้านล่างกับเสาไว้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ผมชวนากร สวัสดีครับ